ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยวนนี่ยังก็ข้างนี้น้ำอัน
เป็นไง
ห้วยเข้มไงแต่ว่าแบบน้ำแห้งๆพุ่นนะ น้ำแห้งพุ่นนี่สิมีปลาบ่นอ แต่ว่าก็ลอง ก็ลองเอาเส้นหนึ่งมายกเบิ่งแล้วเนาะเที่ยได้ปลาแก้วเนาะ สะดุ้งทีพี่น้อง แล้วพอเขาเจ้าพร้อมเขาเจ้ายก โอเคพี่น้องไปเบิ่งตอนยกเลยครับ เดี๋ยวใส่ใส่ทีมงานกัน
เอาก็ได้จะเป็นแนวใด
ญี่ปุ่นมันท่วมหลายตี
เต็มหมดแล้ว มันเนียนเนาะอันนี้มันกินเต็มหมดเลย
ท่วมจนบ่มีหม่องโยกตี
ก็ขึ้นไปน้ำแยงสิล่ะ
วันนี้มันท่วมเบิดแล้ว
บ่ โอ้ยนั่นดินั่นดิ ปลาหยังล่ะนั่น
ไปอีไทย
อีไทยน้อย
ฝนตกไม่ไหมนั่นได้การเลยแล้ว
ผู้หมานกันเออผู้หมาน
ห้องยาวๆขึ้น
ตอนน้ำตื้นๆบ่ปลาตื้นๆน้ำบ่
แม่นขึ้นไข่น้ำ ห้องยาว
คอยเลี้ยวลงไปขอยว่ามันน้ำลึก
ปลาสดต้มไป
เออปลาอีหยังหันเขา ปลาเขาสะดุ้งเจ้าหรือเปล่านะ
เขาจะไป
จักแล้วเห็นมันเป็น <laughs> เห็นคือจังอีหยังลอยใส่นี่เว้ย
มันหาปลากะว่าปลา <laughs> หามันตับเงินเสียนก็เจ้า
ปลามันขึ้นมันหย่อไปไหนมันก็ ได้
นี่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 นอกน้ำ
เอาแม่เอาแม่เคลียร์ใส่แม่เอ้ยนั่นดิแล่นเขาเลยแม่
นั่น
น้ำ
มันแล่นเขาได้นั่นแม่
สะดุ้งห่างมันบ่อยู่
ปลาอีหยังล่ะบ่หัน
ก็พอน้อย
โอ้
แล้วลูกคอก
ต้องเป็นปลาหยังเนาะคือติดแต่ดอดปัดปัด
<laughs>
มาจักตัวมัน
ลูกคอกน้อย เอาเมียมาเด้อ
ไอ้เจ็บสิเจ้าสรุงหยังมาลง
สามเส้น
สามเส้นแล้วอะ
อันนี้มันสะดุ้งที่มันเพราะว่ามันหนักมันเหียน
หนักมันได้หัก
บ่ได้นี่สิไปลงสิพากันลงใส่แล้วคือบัดนี้
จ้า
ไปกกตัน
อยู่ไสเกาะ
ไปกกตัน
เจ้าสูบน้ำบอกว่าแบบไม่ทำเพราะว่าป่า
โอ้น้ำกำลังเขา
ยังเกาะยังเอิ้นยังเกาะ
อยู่หม่องใดไฟกก เชียงใหม่เชียงขวัญเหรอ
บ่นี่อยู่นี่ใกล้
กลับขึ้นไป
โอ้
ๆบ่มีต้นตาลสามต้น
โอ้
เจ้า
น้ำคุณก็นี่เป็นตะตึกก็นี่
โอ้ยเขาเจ้าเพิ่งเฮ็ดน้ำลงวังใดนี่แม่
ตะตึกปลาซิวนั่นนี่คักนั่น
มันมีป่าอยู่บ่เขาเจ้าเพิ่งเอาน้ำบ่เขาเจ้าเพิ่งเฮ็ดป่าเฮ็ดหยัง
ตัวออกจาก
สามารถน้ำชี่สิ
กันเนาะ
น้องแข่ซั่นเด้อเขาเอิ้น
แค่
เออกุดแข่กุดแข่
ดอกมันสีฟ้าสีน่ะสิเขามา
น้องแก่อยู่น้องพ่อ
มันหัวก็แห้งไปว่างหันนี่แม่แม่
เว้ย
ยกเอากัน เอาคอใหญ่
อิหยังเข้าแล้วบ่
มันไก่รอดคือเก่าน่ะตัวเก่าน่ะ งานไปเดี๋ยวเห็น
หยังเนาะ
มันลูกคอกตัวนั้นน่ะมันวนกลับมาได้ยกมันตัวหนวก มันวน
น้องแข่เอ้า เพิ่นว่าสิไปยกหั่นเฮาไปยกแล้วเด้เที่ยหนึ่งบอกเพิ่นให้แม่นบ่ได้เด้
เออน้ำมันเข้าน้ำมันกำลังเข้าฮะ
น้ำกำลังเข้าอยู่นี่
แต่มารอเบิ่งปลามันสิขึ้นบ่ฮื้อบ่ขึ้น
เรียกว่าชิลงหันละ ยินอ้ายบอกว่า ประตูเฮ็ดงานอยู่นี่ว่าป่าซ้อว่าสั่นเลยมา
ปลาซ้อซั่น ซ้ออยู่ไส
จังน้ำไหลแล้วบาด
ก็อยู่นี่ล่ะยามมันลงก็ลง
แต่ปลาซอยมันขึ้นมัน โดด
เอาข้าวเดียวส่วนแล้วค่ะมันขึ้น งานตกน้ำก็คือกันที่จะมาปล่อยมันไป
มันมันทันได้แดดซื่อๆดอกฮะ ถ้าเบิ่งมันแดด
หาเที่ยมันแล่นเนาะ
แต่น้ำมาโดนไปสน
บ่บ่
น้ำฮักว่ามาใช่บ่
ของตะหลายหมู่บ้านนี่ล่ะ
น้ำคือถ่วมชัยภูมิเดินโดนคือน่านหอดสิ
ตอนขึ้นท่า
มันมาแต่พุ่นเด้
ก็จังหวาน
เดี๋ยวมันก็สิมาหาเฮาตัวบัดนี้
มันคือน่านมาหอดสิ
แต่ขนาดท่านได้มาฮอดเด้อนี่ยังหลายเลยเดี๋ยวนี้
ถ้ามันขึ้นท่านี่มันก็จะไข่
พระเจ้าคือลอยน้ำกู่มันอยู่วะ เอาหัวมันใส่กระบะกระบะกับอันผสมปูน
<laughs>
ก็ได้โตนสัตว์
อุ้ย
แม่นหยัง
ได้อยู่เด้อ
ปลาหยัง
ปลาซิว
โอ้ยสิไปเบิ่งนำอยู่ซั่น
ถือว่าอะไรอยู่บ่
อัน
แม่ปีเปลี่ยนไว้แม่เส้นหนึ่งเด้นั่น
เส้นศูนย์เส้นสาม
แม่น
ปลาละยุปลาละยุนี่
ของเจ้าก็ห่างอยู่มันสามเส้นบ่นี่
แม่น
แต่แต่ผู้บึกดอก
<laughs> คืออยู่
ตัวใหญ่บ่ปลาซิว
ก็ปะตองไก่
ยายอยู่ดิแม่
ก็ของเขาจุ่มน้ำไว้นี่ก็ไข่
<laughs> ตายเบิดดิ มีหม่องใดอีกเฮิ่นแนะนำเพิ่นกันน่ะอยู่แถวนี้เฮาคนแถวนี้ได้บอกคนนี้
นี่ก็มีแต่พุดแก่นี่ล่ะ
น้องเต่านั่นเด้บ่ไปบ่น้องเต่า นี่แม่ทั้งเทิงนี่
เกี้ยนนั่นนี่ เกี้ยนใหญ่อยู่หั่นไหม สายน้ำใหญ่
โอ้
ก้อนหินกูบ่เป็นแต่อยู่
ตาเที่ยวให้เขาว่า
บ่ครับเขาเจ้าบ่ให้เข้า
เขาเจ้าให้ย่างอ้อมเคยไปอยู่เขาเจ้าให้ย่างอ้อมก็เอาเด้
บ่ให้เข้าประตูใหญ่สิ
พระเจ้าเขาทั้งดอนป่าพี่
เข้าไสก็ได้แต่อย่าเข้าทางหน้า
เออเดี๋ยวเขาทั้งหน้าแม่นอยู่ เพียนจางก็จะไปถือจังไรแล้วขันน้ำลายไป แต่ว่าขันปานขันไปซอยแต่หมองน้ำตุนน่ะเนาะ
แม่นอยู่
มันก็บ่ได้เราซุ่มตึกอยู่ทางไกลๆพี่
พุดแค่ถ้าน้ำกำลังเข้าก็เป็นตาคืออยู่
เออน้ำคุณคุณ
ยังว่าว่าสิกลับไปอยู่นี่
มีคนบ่ล่ะครับ
บ่มีแล้ว
บ่มีแต่
อืม
ของหน้าเขาเจ้า อยู่ฟังทาง
ลองไปเบิ่ง
ก็ย่อรู้ๆสรุปไปสิ
ยังไง
เดี๋ยวเบิ่งว่าสิเห็นมัน
มันเข้าอยู่ซั่นบ่เดี๋ยวนี้
ได้ว่าสิกลับไปหั่น
เขาอยู่น่ะ
มันมันเข้าก็ย่อรู้ๆ
มันสิได้หมกติ
อืม
มันมันทาง
<laughs> เห็นปลาอีไทน้อยตัวเดียวล่ะติ
นั่นล่ะ เก่ามันก็สิเป็นเงามาเนาะ
โอ้เป็นตะปลาใหญ่เขาไม่ใช่
น้ำมันเป็นแต่มีปลาอุบาทเลยนี่
น้ำเขาก็มาหันกะติคือว่าอยู่
บ่ว่าว่ามันก็มาเป็นไปบ่ได้ฝนตกสิพอเดือนนั่น
เพราะถ้ามันขึ้นมันสิขึ้นเที่ยงเที่ยงจั่งซี้เดะ
บ่คันมันน้ำขึ้นไม่ปานต้องขึ้นมา
มันต้องแดดแดดบ่แม่
อืม ปานก็ต้องขึ้นมาแต่ซี่แต่อันนั้น
มันดับแล้ว มันมันก็ดับ
ยืนเอาความไม่ใจคือคือว่าสิมาหน่อยซุ่ม ปานเป็นฝูงเลย
มันเป็นตะปลาขึ้นรูบาทเลย
<laughs>
ไป
เอาซะแท้เพิ่นบ่ได้ติ
ก็บางแต่สิขึ้นนี่
มันตัวเจ้าของไว้มันหนี
แต่ว่าลงบ่ได้มันก้อนหินปานต้อง
ได้ขึ้นแท้แล้วเรื่องขึ้นก็จะขึ้นย่ำไหนเท่
แต่ว่าเป็นก้อนหินผู้บ่ยันสิก็ลงไปไปเบิ่งกับไทยอยู่ ปลาใหญ่ต้องอยู่ลึก
นี่มาอีกเลยหมู่ก็เจ๋งอยู่บ้าน
ปลาหยังอีกล่ะ
ก็เจ๋ง สองสามบึบบับบึบบับกิน
โอ้
บ่ได้กินดอกกันบ่รุ่นแขก สามเส้นน่ะ โอ้ยเมื่อวานเป็นเส้นอยู่มันไหลขวมทางมันยืนสนาม
ผมว่าไปตึกไสซั้น
อยู่หน้าเจ้าของเมื่อวานพ้น
<laughs> อยู่น่าจะของ
ของแต่วันบ่มีหมองตึกมันห่วยน้อย เปลี่ยนกันตึกเอา
นี่ได้พากันมาผี มาไกลกันนะหมองเคยมา
ลองเบิ่ง
อืม ว่ามันสิคือปีก่อนบ่ซั่น
ห่าเที่ยมันหมานเนาะ
มามาพ้อปลานอกน้ำคือปีก่อนซั่น บ่ได้ดอกเห็นเขาเจ้าเอา มันซ่อนปลานอกน้ำ
บ่แม่นอั่นคือจั่งข้อยเห็นบ่ว่าอยู่ทางพู้นปลากระแยงลอยลงล่างแหม
เออนั่นล่ะ
หลอดไปเขียงหน่อยบ้านเฮา
ปีนความปีนหงายขึ้นมา
มันเอายาก
แต่ว่าบ่เข้าสะดุ้งเลยปีนมาเลาะนี่ล่ะ
อืม
รัดรัดก็บ่เข้า เป็นตะย่อขึ้นเป็นตะเป็นดิงเป็นดิงตามันปีนมาหา คือพี่หลอกก็บ่จัก
<laughs> อุ๊ยอุ๊ยเฮ็ดจั่งใดล่ะ
โอ้ยอยู่ข้างนอกกันว่ะ
เอาเอาตรงเอาแหน่อุ๊ยแต่แต่แต่เหี้ยแท้ โอ๊ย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 ปลาหยังวะปลากุ่มบ่หรือปลาหยังปลาสร้อยตัวนั้น
เขาก็
นั่นเด้ของเพิ่นเข้าอยู่ปลาหยังอั่นพี่
ว่ามันได้ดีแล้วแม่วัดเขาได้หลายตัวหรอ
ปลาสร้อยตัวนั้นน่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งย้ายเด้อ ห่าเที่ยบ่ายบ่ายโมงสิมันนั่น
ถ้าเที่ยมันแล่นบ่แดดๆ
คือมาเป็นฝูงวะ
เนาะแต่เก่าปลาสร้อยแล่นฝูงเนาะ
นอนก็เป็นฝูงหรอก
อีเออ
แต่ว่าอย่าไปทางนั้นมันเป็นคันคูไปจั่งซั้นอย่าไป สิตกน้ำ
ลมบัวด้วยติ
โดมอีดีเลย เอาปลดบ่ได้เลยเด็ดหัวเลย
เอาเฮ็ดหยังสิปูนบ่ได้
บ่เดี๋ยวมันเขาไต่เงือบไต่งาบ
ปลาอิหยัง บอกแล้วจะไปท่าอยู่ หัวขาดรถว่าเจ้าเล่นรุนแรงแต่ว่าเจ้า
มันบ่ออกเลยมันเข้าไปกลางกระสัน
เข้าไปในขีบมันบ่
เออลงไปจนสุดเลยแต่แต่มันมุดไป มันบ่เข้าเลย
เออมันมาเรื่อยๆอยู่ตลอดเนาะ คุณแม่ผู้พุ่นแม่คนใดที่เด้
ว่าผมเอาเข้าเดียว
มีฝูงปลาคาบของ
ปลาเข้าฟอง หัวมันยังคาดตองตอน
เอาแต่ตัว บ่เอาเอาแต่ตัว นี่หอดบ้านก็ตัดทิ้งคือเขา
แน่นอนขึ้นไปนั่งต้นปี จะถุงตาใหญ่มันก็มีแต่ของกับของ
ปลาปลาตองกายไงกับพวกเขา
ตลาดหัวสะพาน
คือสิหลายเนาะ
มันสามสิบพ่อมาลูก
โอ้ยแปดเส้นก็บ่มีหยังถือ ถ้ามันเซ็ตก็ดีเส้นบ่เห็นหยังที่เขียน ไปแล้ว
นี่ยังล่ะ
ตัวน้อยตัวนั้นละ มันมาเรียนวนอยู่นี่
เด้ๆอิหยังขนาด
แล้วไป
เอ้า
สามเส้นเนาะ
รูดจ่อยพี่น้อง
เส้นก็สิได้หลายอยู่
สองเส้นสามเส้นใหญ่ๆก็นี่อ่าขึ้นมาไม่ทอพี่
ของเพิ่นก็เป็นตะเขาเนาะ
เออเพิ่นตึกสะดุ้งห่าง
สามเส้นเนี่ยของเพิ่น โอ้พุ่นเด้ของเพิ่นของเพิ่นเขาอยู่เด้พุ่นพุ่นพุ่นแม่ พุ่นแม่แม่พุ่นแม่ ปลาสร้อย
พูด
อุ้ยมันหยังงั้น
พูด
ลังคือแหลนอีนั่นซั่น
ปลาซิว
<laughs> ปลาซิว ของเพิ่นเขาเรื่อยๆอยู่พุ่น
เอาทิ้งหน่อยเรามาขาย เอามาขาย
ปลาเข็งน้อย
อ๋อมันคือเอียงลางงางซั่นสะดุ้ง
อ๋อเป็นจั่งซั้น
คือเขาได้วะ
บ่ได้ บ่ได้สังเกตเนาะ ก็เลยบ่เข้าเลย นั่นหม้องหั้นจังยุบยุบยุบ
ไปติล่ะ ไปข้างหลังแม่แล้วนั่น
ยุบยุบยุบเลย
เอาเกียบมันคือนานมาก
มันไปเปลี่ยนนิสัยเดี๋ยวนี้โอ้ยเดี๋ยวมาแล้ว
เกียบไม่รู้
เดี๋ยวมาแล้วแม่นั่น
อีหล่ะสรุปแม่สิไปแต่มื้อนี้ล่ะ
อืม พอมีอยู่เด้
ปลาแก้วเออหลายตัวละเนาะ
สติมันน่ะว่าหุ่นยักษ์ดีสิ
ปลาถึงว่าเขาปลาใส่สิ
เอานี่แม่บอลทั้งหลังเจ้าตัวหนึ่งไปยังไง ปลาเป็นแต่มันเลียนดีเนาะ
อืม
โอ้
นะ
ปลาตองใหญ่ติที่ยังไง
ปลาใหญ่
มาเข้าสะดุ้งในหน้าเนาะ ห้องครับทีบเลยสิ ขาดเบิดสิ
บ่ได้จอยได้แต่ห้อง
เดี๋ยวจะห่อง
แต่ห้อง ซ้ำนั่นก็ภูมิใจแล้ว เอาตัว
ถ้าถึงปีน่ะหน้ามันเป็นยังไง คือแก่เก่าน่ะหมอมันไม่เข้าตะฟัง
นี่หยัง
แม่นหยัง
แม่นหยัง บ่ได้ว่าหยัง
แล้วลองเพลงสุนทรี ปลาแก้ว ก็ปลาซิวหางดิ น้องมันจะใส่ เอาไปยังไง เอาไปไหมไปยังวะ
ไปไล่พี่น้อง ปลาหยัง
หืม หืม
บ้านปลากุ้งปล่อยน้ำไป บ้านปลากุ้งก็ปล่อยน้ำ
ขนาดใกล้ๆก็บ่เคยไปเด้ครับ <laughs> ทางบ้านผักมู
ปลาแก้วหลายเถอะวะ
ยังบ่ไป
เอาแม่แม่นบ่นั่นบัดนี้มัน
ซุมนี่ไกลปานใดก็ไปแต่ว่าเขาเจ้าซา ขอแต่ว่าปลา นี่ซาว่าหม้องหันหม้องนี้ขึ้นแล้วมาแล้วก็แล้ว
ซาเจ้าก็พู้นแหล้วลำปาวพู้นแหล้ว หลายคัก ข้อยเบิ่งแต่คลิปเด้อเดี๋ยวนี้ลำปาวก็ได้
ข้ามไปเรื่องลำบาก
ฮะ บ่
กระตึกกระตึกน้ำซองน้ำแย่จังซี่ล่ะ ซองน้ำก็อยู่ขึ้นปลากระเรียน
เอานั่นแหมเอาอีกแล้วปลาอิหยังน่ะเฮ้ย
ปลาอิหยังพี่น้อง นี่แหม ปลาลายๆ
ปลาอิหยังตัวลายๆล่ะ
เออ
เป็นตาเป็นตามันเด้เนาะมันเข้าเรื่อยๆเดะเดี๋ยวนี้
ปลาลูกคอกน้อยตัวเดียวเรียนที่แดดไปแดด
<laughs> มันอยู่ใต้นี่บ่ยกขึ้นได้มันหยังนี่
ขึ้นบ่ล่ะแม่
เรือกับใหญ่คนจังไปเขา
เบี่ยงไปทางพู้นก็ได้ตั่ว มันจั่งบ่มีอะ
อุ๊ยคือเป็นสีครึ้มๆ นี่เด้ ปลาแก้วเข้าตลอดเนาะ ง่ายไหมบ่เรา
น่าไปไส
ไปไม้ใหม่แล้วหม้องนี้มันบ่ค่อยได้เว้ย บ่ซนซานซนซานเลยพี่น้องคนยกบักหลายนี่บ่ซนซานเลย
ปลาโดมาถึงตึก
มันหยังคือใกล้เขาใกล้เขาแล้วบัดนี้
บ่อนมา บ่อนมานะ
มันแม่นปลาตองอยู่บ่แม่นปลาโดบ่นั่น
ปลาตองปลาโดบ่อยู่จั่งซั้นดอก
โอ้ จักแล้ว
โอ๊ย
ย้านเว้ย ย้านมันเข้าสะดุ้งเว้ยสะดุ้งสิขาดเบิด <laughs> บ่ได้อยากได้เดะเว้ย
เพิ่นก็อยากได้อยู่ เราบ่ได้ตึกปลาใหญ่เนาะ
เออ ผู้ใดเคยตึกได้ปลาโดแหน่เดี๋ยวนี้ถามแหน่
เอ้า คือตื้นแท้ ง่ายหม้อง
อืมจักบาทเอาอีกจักบาทนี่จั่งง่าย
เราลองไปตึกเรา
อืม
น่ะ
จะมีความสุขสิ
เห็นปลาได้ร้อยยกขึ้นแม่นก้อนดินบ่
ดี ตายเนาะปลาแก้วเนาะ
พอได้ตากอยู่เด้พี่น้อง
ครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่เนาะปลาแก้วล่ะทีมงานได้ปลาแก้ว แต่ว่าส่วนมากก็ไปทายเขาเจ้าอั่น เขาเจ้ามายกเนาะเขาเจ้ามาจากบัวขาว ไกลอยู่เด้พี่น้องจากบัวขาวมาบ้านบ้านผมแถวนี้บ้านหัวโนนเนาะทวัด ก็ถือว่าไกลอยู่พี่น้อง ก็เลยลงไปยกน้ำเขาเจ้าเบิ่งแต่ว่าเฮาสะดุ้งมัน เส้นหนึ่ง เฮาก็ได้ปลาแก้วเพราะว่าเมียหมกอยู่พี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่ผมเขียนจบคนที่เขามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ทีมงานกำลังเก็บสะดุ้ง เดี๋ยวไปหาเบิ่งหมายใหม่กันพี่น้อง